สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Chick Chick Channel จะพาไปเก็บถั่วลิสงที่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มมา เดี๋ยวเราเก็บถั่วลิสงเสร็จเราจะไถ แล้วก็ลงปลูกพืชชนิดใหม่นะคะ ไปเก็บถั่วลิสงกัน กินหมดเลย ทดลองปลูกไว้สองงานนะคะ เราจะได้พอหม้อต้มกันไหมนี่ พอได้อยู่นะ นี่ ช่วงนี้ยังถอนง่ายอยู่นะคะ เพราะเป็นฤดูฝน ถ้าปล่อยไว้นานอีกนิดนึงเขาจะเริ่มงอกนะคะ ก็จะไม่อร่อยแล้ว ทำคือไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะไถแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ อีกฤดูกาลหนึ่ง เรามีแรงงานต่างด้าวมาช่วยเก็บถั่วด้วยนะคะ Hi Hi Come on
อุทยานน่ะไปอุทยานน่ะ
ค่ะ
ไปอุทยานไปถ่ายรูปเอารถ
<laughs>
ห้าไร่ห้าไร่
You want to try one? You want to try one? Just one. นี่ ถั่วต้ม อันนี้คือถั่วลิสงที่เราเก็บได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนำไปล้าง ล้างแล้วก็ต้ม แล้วก็ใส่ถุงขาย ถั่วต้มไหมคะ นี่ ภาษาบ้านนอกเรียกถั่วดิน เพราะว่าดินมันเยอะ อายุการปลูกประมาณสี่เดือนนะคะ ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้เขาจะงอกนะคะ งอกจากเมล็ดนี้เลย โอเค นี่ ถ้าปล่อยไว้นานเกินไปจะมีแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหม มันก็จะมีแมลงใต้ดิน เขาเรียกว่าเสี้ยนดิน กินข้างในของเขา เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า เอ้ย ฉันเก็บถั่วไว้นานๆแล้วถั่วมันจะเม็ดใหญ่ไม่ใช่นะคะ มันเป็นสายพันธุ์ของเขา ใหญ่เท่าแขนกันเนี่ย